คนแอบรักธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าความรักพวกคุณเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้นะคะ สามารถดูยาวๆกันได้เลยตั้งแต่วันที่คุณเปิดคลิปนี้ขึ้นมา น่าจะอยู่ในช่วงมีนาคมเนาะ แล้วก็ยาวจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนะคะ ข้ามสงกรานต์กันไปเลยเนาะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ ให้กับคนแอบรักธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อาการเป็นยังไงบ้างเอ่ย ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ สี่ไม้เท้าฝันเห็นอนาคตกับเขาแล้วหรือเปล่า บางท่านอาจจะชอบเขานะคะ รู้สึกดีกับเขาจนถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัวมีภาพในหัวที่ชัดเจนแล้วนะคะ ว่ามั่นคงว่าเป็นคนคนนี้ ไพ่ใต้สองเป็นไพ่คิงถือถ้วยซะด้วยสี่แสดงว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ใจมันฟูขึ้นมาหรือเปล่าเอ่ย อืม ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็นสี่ไม้เท้า หรือไม่บางท่านอาจจะเศร้ากว่านั้นนะคะ อาจจะเศร้าตรงที่ว่าไปแอบรักคนที่เขามีคู่มีเจ้าของหรือมีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วเราก็รู้สึกทำยังไงดีนะ เพราะว่าเขาก็ดูเหมือนมีใจ พอไพ่ขึ้นคิงถือถ้วยบางทีเขาอาจจะดูเหมือนบริหารเสน่ห์กับคุณก็ได้ มาพูดมาคุยมาอัธยาศัยดีกับเรามา friendly กับเรา แล้วทำให้เรารู้สึกยังไงดีนะ ใจมันก็หวั่นไหวแต่เขาก็ติดอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็นสี่ไม้เท้าเอ่ย Emperor นะคะ แอบรักหัวหน้าหรือเปล่า บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ใครสักคนหนึ่งอยู่เหนือกว่านะคะ อาจจะตำแหน่งสูงกว่า อายุมากกว่า หรือว่ามุมมองความคิดที่แตกต่างกันก็ได้นะคะ จะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ได้ที่สูงกว่าเนาะ แต่ทีนี้เป็นไพ่ Emperor บางท่านอาจจะแอบชอบคนชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือไม่คุณอาจจะรู้สึกชื่นชมเขา รู้สึกจริงจังกับเขา มีความประทับใจอะไรก็ไม่รู้ในความเป็นเขาอะนะคะ อืม เดี๋ยวขอหนึ่งใบให้ Emperor หน่อย Emperor คืออะไรเอ่ย หรือเขาอาจจะดูใจดี ดูเหมือน take care ดูแลเราอะนะคะ ก็เป็นไปได้เห็นไหม อัธยาศัยดีจ้า อัศวินถือถ้วยนะคะ ก็ดูมีน้ำใจค่ะ ดู ดูมีเสน่ห์นะคะ คือหวานไม่แน่ใจว่าเป็นคุณหรือเป็นเขาที่มีคู่หรือมีเจ้าของ บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เราก็เขาที่มีคู่หรือมีเจ้าของ แต่ว่าถ้าไม่ได้มีคู่หรือมีเจ้าของทั้งคู่ อาจจะเป็นการที่บางทีคุณอาจจะรู้สึก spark กับเขาแบบเต็มที่เลยก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าคนคนนี้นอกจากบุคลิกเขาจะดีแล้ว ท่าทางเขาจะดีแล้ว ก็ยังดู friendly ด้วย ก็ยังดูเหมือนแบบดูน่าเชื่อถือ แล้วก็ดูดูมีเสน่ห์นะคะ ก็เลยอาจจะทำให้เรารู้สึกหวั่นไหว รู้สึกเหมือนข้ามขั้นไปไกล ก็เป็นไปได้เหมือนกัน และอาจจะทำเหมือนมีใจกับเราด้วยเนาะ เอ่อ เด็กถือไม้เท้านะคะ ดูอยากจะลองเนาะ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองใช่หรือเปล่า เจ็ดไม้เท้าแล้วก็ The Hermit นะคะ ในการลองก็ดูท่าทางจะเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อ่า เดี๋ยวดูซิว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ นึกถึงเขาคนนั้นไว้นะคะ คนคนนั้นคนที่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคิดถึง รู้สึกยังไงกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนแอบรักเอ่ย แต่เขาต้องรู้จักเราด้วยนะ เรารู้จักเขาอยู่ฝ่ายเดียวอันนี้อาจจะไพ่ไปไม่ถึงนะคะ เขาต้องรู้จักเราด้วย จะได้รู้ความรู้สึกของเขาที่มีมุมมองต่อเราเนาะ เด็กถือถ้วยนะคะ หกเหรียญ ดูห่วงใยเนาะ ดูห่วงใยเก่ง ดูแอบมองเก่งด้วยนะคะ The Star เออ สี่ดาบ รู้สึกยังไง รู้สึกอยากคุย อยากทำความรู้จักอยู่ค่ะ เอ่อ อยากให้คุณติดต่อมา อยากให้คุณทักมานะคะ ก็ ก็มีอารมณ์นี้เหมือนกันเนาะ บางทีแบบต้องเจอกันหรือว่าห่างกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากได้รับข่าวคราวหรือได้รับการติดต่อเหมือนกัน หรือว่าการทักทายมาก่อนเหมือนกันนะคะ จริงๆมันไพ่หกเหรียญด้วยอะ ผมรู้สึกว่าเขาเองก็สนใจคุณเหมือนกันนะ มีความสนใจในตัวของคุณเหมือนกัน แต่ว่า แต่ต้องบอกก่อนว่าด้วยความเป็นเด็กถือถ้วย ก็ยังเอาแน่เอานอนอะไรเขามากไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นลักษณะของการเหมือนกระชุ่มกระชวยหัวใจอะ แต่ว่าก็ยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบอะไรมากมายขนาดนั้น เออสนใจไหมก็สนใจนะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณคนเดียวก็ได้ อาจจะต้องดูดีๆนะคะ ทีนี้เวลาที่คุณพยายามจะ เอ่อ สนใจเขา เวลาที่คุณพยายามจะมองเขา แต่คุณอาจจะไม่ได้แสดงออกขนาดนั้น แต่คุณอาจจะใช้วิธีการสื่ออะไรบางอย่างเพื่อให้เขารู้สึกก่อนว่าเขารู้นะ เวลาที่คุณได้เจอ มีโอกาสได้เจอเขา แล้วคุณแอบมองเขาอยู่ไกลๆ หรือส่งสายตา ส่งสัญญาณ หรืออะไรก็แล้วแต่ว่าเขารู้เรื่องนะคะ แต่ว่าไพ่มันขึ้น The Star ยังไม่พร้อม อืม เพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าคุณอยู่เฉยๆอะ เขาจะเดินเกมมา แต่ถ้าคุณพยายามที่จะส่งสัญญาณหรืออะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะทำเหมือนไม่รู้เรื่อง อืม เพราะอย่างที่บอกแหละว่าเขาน่าจะมีความสนใจ แต่อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นนั้น ยังไม่ได้พร้อมขนาดนั้น แล้วไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่สี่ดาบด้วย บอกว่าเขารู้แหละว่าคุณน่าจะรู้สึกยังไงกับเขา อะดูเลยดีกว่าเขารู้ไหมว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา เขารู้ไหมว่าชาวธาตุไฟชอบเขา Hierophant นะคะ ชัดเจนอยู่นะ สิ่งที่เราทำน่ะ <laughs> ห้าถ้วย The Lovers นะคะ สี่ดาบ อืม คือถ้าถามว่ารู้ไหม สิ่งที่คุณทำเหมือนว่าเขาก็ ก็รู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่พิสูจน์ได้ จับต้องได้นะคะ เหมือนว่าเขาพอรู้ แต่ถ้าทำมั่นใจขนาดนั้นเลยไหม ก็ไม่ได้ขนาดนั้น เพราะไพ่ใต้สำรับขึ้นสองดาบนะคะ อาจจะเพราะว่าเคยคิดผิดมาก่อนก็ได้ อาจจะไม่ใช่กับคุณนะ อาจจะกับคนอื่นก็ได้ อาจจะเคยผิดหวังเสียใจหรือเข้าใจอะไรผิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็เลยเหมือนแบบไม่ได้อยากจะมั่นใจอะไรขนาดนั้น แต่พอรู้ไหมว่าเขาก็พอรู้นะคะ แต่ก็ไม่ได้พยายามที่จะแสดงออกว่าตัวเองรู้อะไรขนาดนั้น ก็คือเก็บเงียบไว้ดีกว่าเนาะ อืม อ่ะ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไหมเอ่ย สิบถ้วย โอ้ คิงถือดาบนะคะ สิบไม้เท้าด้วย สุขเต็มที่ หนักเต็มที่ด้วยนะคะ เป็นความหนักที่ต้องแบก แบกได้ไหม แบกได้ แต่หนักไหม หนักมากนะคะ เพราะว่าสิบเลย สิบไม้เท้านะคะ แต่ก็ไม่ใช่สิบดาบ ข้อดีก็คือยังไม่ใช่สิบดาบ แต่ก็หกดาบนะคะ มีสองดาบเข้ามานะ เอ่อ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไหม แบบว่ามันก็มีโอกาสอยู่นะคะ มีโอกาสอยู่ อยู่ที่ว่าเมื่อมีโอกาสแล้วจะพยายามไปถึงจุดจุดนั้นหรือเปล่า เพราะว่ายาก ยากมากนะคะ เอ่อ คือมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอะ มันเป็นทางที่มาพร้อมๆกับอุปสรรคและปัญหา ไพ่ใต้สำรับขึ้นหกดาบ จากหน้าไพ่ให้ดูเอาเอง มันเป็นลักษณะนี้เลยค่ะ กับความสัมพันธ์นี้เพื่อที่จะไปให้ถึงฝั่งฝันนะคะ แต่ถามว่าเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปได้อยู่นะคะ มันเป็นไปได้อยู่ อืม มีโอกาสพัฒนาได้อยู่นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าใครติด เอ่อ มีคู่หรือมีเจ้าของหรือมีครอบครัวไหม บางทีนั่นอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่พร้อมก็ได้ วันใดวันหนึ่งที่ทุกอย่างมันลงตัวมันอาจจะง่ายกว่านี้ก็ได้นะคะ ถ้าถูกที่ถูกจังหวะถูกเวลาเนาะ แต่ถ้าถามว่าความสัมพันธ์นี้ในอนาคต ซึ่งอาจจะเป็นตอนไหนก็แล้วแต่เท่าที่ไพ่จะสามารถมองเห็นน่ะ มันมีโอกาสจะพัฒนาได้อยู่แต่มันยากนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่คือการอ่านโดยรวมเป็นการอ่านทั่วไปไม่ได้ระบุว่าเป็นของใครอยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณอยากรู้คุณอาจจะต้องหาดูดวงส่วนตัวของตัวคุณเองเนาะ อืม แต่ว่าก็จากหน้าไพ่ที่ดูในวันนี้ก็มีโอกาสพัฒนาอยู่แต่อาจจะยากสักนิดนึงนะคะ ทีนี้คำแนะนำหน่อยละกันค่ะ เผื่อจะช่วยให้คุณสบายใจขึ้น ขอคำแนะนำให้กับคนแอบรักธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหน่อยค่ะ กับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ยใครบางคนอาจจะยังมีบาดแผลอยู่นะคะ หวานมองว่าอาจจะเป็นเขาต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมสักหน่อยนะ เพราะว่าอาจจะเคยอกหักผิดหวังเสียใจมาก่อนนะคะ ก็เลยต้องใช้เวลาสักนิดนึง อืม ที่ผ่านมาอาจเจอความสัมพันธ์ที่ toxic ก็ได้นะ แล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หนึ่งคืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยพยายามอย่างมาก มากจนล้นนะคะ หรือสองก็คือ เอ่อ ถูกควบคุมมากเกินไปนะคะ อืม โอเค หวานมองว่าในคำแนะนำจากไพ่อะ คุณมีโอกาสจะเจอความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ความสัมพันธ์แบบรักแท้ของคุณ แต่ว่าคุณต้อง ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ ต้องให้เกียรติคนคนนั้น ต้องให้เกียรติช่วงเวลานะคะ อย่างที่ผมบอกแหละว่า บางคนอาจจะติดที่จังหวะเวลาที่มันยังไม่ใช่ ยังไม่ถูกที่ ยังไม่ถูกเวลา มันก็เลยยังไม่สามารถจะลงตัวได้ เราพยายามจะฝืน พยายามจะทำสุดท้ายมันจะกลายเป็นเรื่องมากกว่าเนาะ ถ้าใครสักคนนึงยังติดคู่ติดเจ้าของหรือติดใครก็แล้วแต่มันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะการปล่อยให้มันค่อยๆเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นอาจจะดีกว่า เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดีคือการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ให้เกียรติกับทุกอย่างที่ ที่มีผลกระทบกับความสัมพันธ์เนาะมันคือรักแท้นะคะ มันคือรักแท้ที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ บางคนอาจจะรู้สึกสับสนกับการที่มันมีอะไรบางอย่างเข้ามากดดันเรา พยายามปล่อยใจชิวๆสบายๆค่ะ ความสัมพันธ์นี้หวังว่าเขาเองน่าจะพอรู้นะคะ ว่าคุณรู้สึกไงกับเขา แต่บางท่านอาจจะแอบรักแอบชอบคนที่เพิ่งผ่านสงครามมาหรือเคยเจ็บหนักมาก่อน ในตอนนี้เขาก็อาจจะยังรู้สึกไม่พร้อม แต่ถ้าถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหม แบบว่าเขารู้สึกดีนะ อยากจะทำความรู้จักกับคุณมากขึ้นนะคะ หรือมีความสนใจในตัวของคุณเหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันเขาก็อาจจะยังไม่ได้เปิดประตูให้คุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น อาจจะค่อยๆเรียนรู้หรือค่อยๆทำความรู้จักกันไปแบบว่าน่าจะดีกว่านะคะ ไพ่ใต้สำรับขึ้นมาว่าเป็น soul connection นะคะ อาจจะต้องลองใช้จิตวิญญาณของเราในการค่อยๆเชื่อมโยงกับเขา ใครที่รู้สึกตกหลุมรักเขาในลักษณะที่แบบจิตใต้สำนึกของเราแบบ อยู่คนเดียวก็คิดถึงไม่ว่าจะได้เจอหรือไม่ได้เจอได้คุยหรือไม่ได้คุยแต่ไม่เคยลืมเขาได้เลยนึกถึงเขาตลอดเวลาอะไรเงี้ยเวลาที่อยู่คนเดียวอะเราไปเช็คพื้นดวงตัวเองดูบางทีเราอาจจะมีดาวจันทร์เข้าไปอยู่ในราศีของเขาหรือว่าดาวอะไรบางอย่างของเขาแล้วทำให้จิตใต้สำนึกลึกๆของเรานึกถึงแต่เขาเวลาที่อยู่คนเดียวก็เอาแต่นึกถึงฝันถึงหรือว่ามีแต่การตั้งคำถามเกี่ยวกับคนคนนั้นอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันวิธีการแก้ก็คือว่าพยายามอยู่คนเดียวนะคะพยายามอย่าตั้งคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้พยายามไปหาอะไรทำเราจะได้ผ่อนคลายในความรู้สึกที่มีต่อเขาเนาะแต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกสบายใจแฮปปี้กับการที่ได้คิดถึงเขาอันนี้แล้วแต่เลยนะคะโอเคค่ะคนแอบรักธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเรื่องราวก็จะประมาณนี้ในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ความสัมพันธ์ของคนที่จบไปแล้วหรือว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ